สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องมินตราgardenอีกแล้วนะครับ อ่าที่เห็นตรงหน้านี้นะครับก็คือบอนสี เจ้ากรุงเดนมาร์กนะครับ เจ้ากรุงเดนมาร์กเขาก็จะมีลักษณะเด่นนะครับเนี่ยครับมีใบชมพูสวยงามนะครับ ถ้าเกิดอ่าเขากัดสีเต็มที่ก็คือใบเขาจะเป็นสีชมพูทั้งหมดเลยนะครับ สวยหวานมาก ครับ ซึ่งที่เอามาให้ดูวันนี้นะครับก็ สังเกตดูนะครับเนี่ยครับในส่วนของตัวกระถางเขาอ่า กระถางเขาตรงนี้ก็เริ่มไม่เหมาะกับต้นไม้ของเราแล้วนะครับ เหมือนจะต้นไม้เขาจะเริ่มโตละใบเขาใหญ่ขึ้นแล้ว ซึ่งเป็นไปได้ว่าในอนาคตถ้าเกิดเขาแทงหน่อขึ้นมา ใบเขาจะเริ่มเล็กลง เนื่องจากข้อจำกัดของ การเดินของรากของเขานะครับ ซึ่งอาจจะทำให้ดูดซึมสารอาหารได้ไม่เต็มที่นะครับ ก็สังเกตง่ายๆนะครับว่า ถึงช่วงเวลาเปลี่ยนกระถางแล้วหรือยังนะครับ ต้นนี้เราลองมาดูใต้กระถางเขา นะครับ รากเขาก็เริ่มเดินทะลุออกมานอกกระถางแล้วนะครับ ซึ่ง เป็นไปได้ว่ากระถางตัวนี้เริ่มมีไซส์มีขนาดที่ไม่เหมาะกับเขาแล้วแหละ อ่าเราก็มาดูกันนะครับด้านบน อ่าซึ่งในการเปลี่ยนกระถางนะครับ ก็มีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ กับต้นไม้ ซึ่งจะเป็นองค์ประกอบทำให้ต้นไม้เราเนี่ยสามารถเจริญเติบโตได้ ดียิ่งขึ้นนะครับ มีความเติบโตใบใหญ่สวยงามขึ้นอ่ามาดูกันนะครับ ส่วนกระถางที่ผมจะใช้จะเป็นไซส์นี้นะครับอ่าอันนี้จะเป็นขนาดที่พอเหมาะกับต้นไม้ของเราเนาะที่เราจะย้ายมาปลูก กระถางก็มีความจำเป็นนะครับ ในการอ่าเลือก ให้ถูกกับขนาดของต้นไม้ของเรา ซึ่ง ถ้าเล็กไปก็ไม่ดีนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าถ้าใหญ่เกินไปก็ไม่ดี คือถ้าเกิดมีขนาดที่ใหญ่เกินไปเนี่ยรากเขาเดินไปไม่ถึงนะครับ พวกปุ๋ยพวกอาหารที่เราเติมเข้าไปเนี่ยอาจจะสูญเปล่านะครับ ก็คือเขาจะเดินได้เฉพาะส่วนของรากที่เข้าไปถึงเท่านั้นนะครับ ดังนั้นก็เลือกขนาดให้พอดีแล้วกันเนาะกับตัวกระถางดินนะครับ ในส่วนของดินเนี่ยอันนี้ซื้อมาจากร้านนะครับ แล้วก็ผสมตัวใบก้ามปูที่มาผสมเองเนาะ แล้วก็ผมจะผสมอ่าพวกเศษถ่านเข้าไปด้วยนะครับ เพื่อความร่วนในการระบายน้ำได้ดี แล้วก็จะมีตัวแกลบเก่าด้วยนะครับ เพราะว่าตัวบอนสีของเราเนี่ยจะมีความต้องการดินที่ระบายน้ำได้ดีนะครับ เพื่อที่รากเขาจะเดินได้ดีด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะรื้อกระถางนี้ออกก่อนนะครับ มือกดด้านบนเหมือนเดิมเนาะเพื่อไม่ให้เขาเสียหายนะครับ ด้านล่างนะครับอ่ากดเข้าไปอย่างเงี้ยครับ อ่า เขย่านิดนึง ชึบ นี่ อ่ารากเขาก็ค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าตรงนี้ดินเขาก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ อ๋อ แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งนะครับในการเปลี่ยนกระถางคือเราปลูก ปลูกต้นไม้มานานแล้ว ดินเขาเสื่อมสภาพนะครับ กรณีอีกกรณีหนึ่งที่เราต้องเปลี่ยนกระถาง แต่ว่าอาจจะไม่ต้อง up ก็ได้ up size แต่ว่าเราควรเปลี่ยนวัสดุปลูกเปลี่ยนดินปลูก เพราะว่าถ้าเกิดดินที่ใช้งานมานานสารอาหารเขาก็จะไม่มีแล้วนะครับ รากเขาก็จะดูดสารอาหารไม่ได้ทำให้ต้นเขาเล็กลงได้เหมือนกัน นะครับ อ่า อันนี้ก็ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะใช้ดินเดิมนะครับ เพราะว่าดินเขายังโอเคอยู่ตรงนี้ อ่า วัสดุปลูกเขายังมีความสมบูรณ์อยู่ อ่า ก็เดี๋ยวผมจะเติมพอดี ปากกระถางไว้ก่อน เพราะว่าเราลดน้ำแล้วเขาจะลดลงไปอยู่นะครับ ดินเขาจะยุบตัวลงไปอยู่ แล้วในอนาคตถ้าเกิดเรามาเติมพวกปุ๋ยมูลวัว ปุ๋ยอ่าอื่นๆเพิ่มแล้วก็สามารถเติมบนหน้าดินได้เลยอ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนกระถางใหม่ให้กับเจ้ากรุงเดนมาร์กนะครับอ่านี่ก็ได้ขนาดที่เหมาะกับต้นของเขาแล้วนะครับผม ก็สรุปง่ายๆนะครับ ในส่วนของการเปลี่ยนกระถางหรือว่าเปลี่ยนดินให้กับเขานั้นก็คืออ่าเราต้องดูต้นเขานะครับ ว่าถ้าเกิดต้นเขาอ่าใหญ่กว่ากระถางขึ้นไปมากแล้ว อันนี้ก็ สมควรที่จะได้รับการเปลี่ยนกระถางนะครับ ต่อมาถ้ารากเขาเดินทะลุกระถางลงไปเยอะนะครับ อันนี้ก็ต้องได้รับการเปลี่ยนกระถางเหมือนกัน เพราะว่ารากเขาจะไม่สามารถ ดูดสารอาหารจากดินได้นะครับ เนื่องจากพื้นที่เขาจำกัด เขาก็เลยทำการทะลุตัวกระถางลงไปนะครับ แล้วก็ ส่วนที่สามนะครับ ในส่วนของตัวดิน ถ้าเกิดดินเสื่อมสภาพนะครับ กรณีเราปลูกไปสักสามเดือนหกเดือนนะครับ วัสดุปลูกเขาเนี่ย ไม่ไม่อยู่ในสภาพที่เหมือน มีสารอาหารมีอะไรแล้วอย่างเงี้ยครับ อันนั้นก็จะทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยเกิดการชะลอตัวนะครับ ไม่สวยนะครับ หรือว่ายอดเขาแทงยอดใหม่ขึ้นมาอาจจะเล็กลงกว่าเดิมนะครับ แล้วก็เหตุผลสุดท้ายนะครับในการเปลี่ยน กระถางให้เขาคือ กรณีที่ ต้นไม้มีความอ่อนแอนะครับ มีเชื้อโรคหรือว่าอาจจะมีรากเน่าโคนเน่านะครับ อันนี้ก็มีความจำเป็นอย่างยิ่งในการเปลี่ยนกระถาง นะครับผมก็หลักๆประมาณนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆสำหรับการติดตามนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ